สรุปหนังสือ Think Yourself Rich สั่งจิตให้รวย EP 2 ตอนจบ หลายคนคงสงสัยว่าจะเปิดใช้งานพลังจิตอย่างไร ให้เราร่ำรวยทางการเงินหรือมีความมั่งคั่ง ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้หมายความว่าแค่ความสำเร็จในชีวิต แต่มันหมายถึงความเจริญงอกงามด้วย และมันจะแผ่ขยายเมื่อคุณเติบโตด้านจิตวิญญาณ การเงิน สังคม สติปัญญา ซึ่งคุณจะต้องปล่อยให้พลังงานแห่งชีวิตไหลผ่านอย่างอิสระ สอดคล้องด้วยความยินดีและความรัก ซึ่งเมื่อคุณต้องการความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คุณจะต้องมั่นใจว่า คุณไม่ได้ใช้เวลากับความกังวล ถึงความยากจนและความล้มเหลว เพราะมันจะขัดแย้งกับจิตใต้สำนึกของคุณ และจิตใต้สำนึกของคุณก็จะตอบสนองต่อความคิดที่โดดเด่น เมื่อคุณกลัวความยากจน คุณก็จะดึงดูดความขาดแคลนและข้อจำกัดต่างๆในชีวิตเข้ามา จงจำไว้ว่าทุกๆความคิดคือตัวสร้าง นอกจากมันจะถูกปิดกั้นด้วยความคิดที่จริงจังมากกว่า ถ้าคุณคิดและเชื่อในความยากจน มันก็จะเป็นความคิดที่แข็งแกร่ง ภาพความยากจนในจิตใจจะช่วยคุณสร้างความยากจนขึ้นมา และในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของความมั่งคั่ง มองเห็นภาพของความร่ำรวย คุณก็จะผลิตความร่ำรวย ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดได้ คุณก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ คุณต้องตระหนักถึงพลังอำนาจของความคิด ถ้าคุณอยากร่ำรวย และต้องเข้าใจกฎของจิตใจด้วยว่า อะไรก็ตามที่ผูกติดกับความคิดของเรา ที่ว่าฉันเป็นอะไร เขาก็จะทำให้มันปรากฏและแสดงตัวออกมา นิสัยของคุณคือการยืนยันความจริงในจิตใจของคุณ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเมื่อคุณยืนยันในสิ่งที่คุณต้องการทุกวัน พลังอำนาจที่มองไม่เห็นในตัวเรา ซึ่งคุณจะเรียกว่าพลังจิต พลังจิตใต้สำนึก พระเจ้า พลังต้นกำเนิด พลังจักรวาล หรืออะไรก็ตาม เขาอยู่ในตัวของเรา ความคิดของคุณคือตัวสร้าง ดังนั้นให้คุณเริ่มคิดและพิจารณาว่า ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์นั้น ได้หลั่งไหลผ่านความคิด คำพูด และการกระทำของคุณตลอดเวลา รวมถึงส่งผ่านไปยังครอบครัว และเพื่อนๆของคุณด้วย คุณคือศิลปินผู้ถักทอ ผู้ออกแบบ และเป็นสถาปนิกในชีวิตของคุณเอง สิ่งใดที่คุณคิดขึ้นมาได้ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยผ่านการลงมือทำ และพลังอำนาจแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อคุณเขียนมันออกมาว่าคุณปรารถนาอะไร เขียนมันออกมาจากหัวใจอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความร่ำรวย ความรัก และการแสดงออกหรือความสัมพันธ์ จงเขียนมันออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดในจิตใจของคุณ ด้วยความไว้วางใจ เชื่อมั่นในพลังของจิตใต้สำนึก ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ การออกคำสั่งด้วยการเขียนจะถูกประทับลงไปในจิตใต้สำนึก มันเป็นการออกคำสั่งให้ความปรารถนาเหล่านั้นเกิดขึ้นตรงหน้า การเขียนจะเป็นการปลดปล่อยความปรารถนานั้นออกมา ให้มันฝังลงไปในจิตด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา และเมื่อคุณทำสมาธิเพื่อแผ่ขยาย จิตใต้สำนึกของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาจะได้รับความเชื่อถือ และการกลับไปอ่านความปรารถนานั้นซ้ำๆบ่อยๆทุกวัน ด้วยความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วมันจะให้ผลเป็นทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่แก่คุณ วิธีสร้างขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณ เฮนรี่ วอร์ด บีเชอร์บอกว่า วิญญาณที่ปราศจากจินตนาการ คือหอดูดาวที่ปราศจากกล้องโทรทัศน์ จินตนาการสร้างทุกส่วนทุกอย่างในโลกนี้ และวิธีหนึ่งที่จะทำให้การจินตนาการเกิดผลไวขึ้นนั้น ก็คือการเขียนขอบคุณในสิ่งที่คุณต้องการ ให้สอดคล้องกับความปรารถนา และคิดถึงมันทุกเช้าเย็น โดยการคิดเห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมโนภาพนั้นจะถูกเขียนลงไปในจิตใต้สำนึกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งมันจะบังเกิดขึ้นในไม่ช้า การเขียนแผนที่ของขุมทรัพย์ที่จะได้ผลหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราวางใจและเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของเราหรือเปล่า รวมถึงการปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นด้วย และเมื่อสิ่งที่คุณต้องการยังไม่ปรากฏ คุณจะต้องไม่หมดกำลังใจ ไอน์สไตน์เคยพูดว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ สิ่งที่คุณสามารถจินตนาการและรู้สึก มันจะเป็นจริงขึ้นมาได้ในไม่ช้า เมื่อคุณมีความคิดที่โดดเด่นที่จะควบคุมชีวิตของตัวเอง ทุกช่วงเวลา จิตใต้สำนึกของคุณก็จะยอมรับความคิดนั้น คุณจะต้องฝึกฝนให้มันกลายเป็นชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ เช่น คุณจะต้องจินตนาการว่ากำลังทำในสิ่งที่อยากทำมานาน หรือจินตนาการว่าคุณเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ ที่อยากได้มานาน หรือคุณจะคิดว่าเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นมานานแล้ว รวมถึงใส่อารมณ์และความรู้สึกเข้าไป ว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน ชีวิตที่สะดวกสบาย เงินทองที่เหลือเฟือ และสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิต รวมถึงการเดินทางรอบโลก ซึ่งคุณจะต้องเรียนรู้กฎแห่งการผลิตความร่ำรวยในจิตใจของคุณ และใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุด มันเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ที่คุณต้องการให้มันเติบโตลงไปในดิน ถ้าคุณปลูกพืชที่มันโตไว มันก็จะใช้เวลาไม่นาน แต่อายุมันจะสั้น แต่ถ้าคุณต้องการไม้ผลที่มั่นคงแข็งแรงและยั่งยืน คุณก็ต้องใช้เวลาเป็นแรมปี หรือหลายๆปี ไม่มีใครปลูกอะไรวันนี้ แล้วได้รับผลในวันพรุ่งนี้ เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเติบโต การปลูกความคิดของเราก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงในชีวิต คุณต้องรดน้ำด้วยความศรัทธาและความคาดหวังในทางที่ดี แล้วความร่ำรวยจะเป็นของคุณ อย่าลืมว่าทุกๆความคิดคือจุดเริ่มต้นของการกระทำ ในขณะที่คุณเริ่มคิดถึงความร่ำรวย คุณจะรู้สึกถึงวิถีทางที่ความร่ำรวยจะไหลมาสู่คุณทุกทิศทาง และกฎแห่งการเพิ่มขึ้นของความร่ำรวยก็คือ สิ่งที่คุณปรารถนาสำหรับคนอื่น มันคือสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาเช่นกัน ดังนั้นคุณต้องยินดีกับทุกความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตาม ความสำเร็จและความรุ่งเรืองของเพื่อนร่วมงาน ก็คือความสำเร็จของคุณเหมือนกัน ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้ คือการแผ่ขยายของความมั่งคั่ง เมื่อจิตใจของคุณแผ่ขยาย และเคลื่อนไปข้างหน้า ทุกอย่างจะเติบโต ความปรารถนาดีและความยินดีกับคนอื่น คืออีกสิ่งหนึ่งที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะต้องจำไว้ก็คือ อย่าพร่ำบ่นและพูดซ้ำซากเกี่ยวกับความเดือดร้อนทางการเงินของคุณ เพราะมันจะขยายตัวและทำให้คุณจนลง ถ้าคุณมองเห็นตัวเองเป็นเหยื่อ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะจัดการให้คุณกลายเป็นเหยื่อจริงๆ ดังนั้นคุณต้องทำตัวเป็นนายของสถานการณ์ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะ วิธีเปิดประตูสู่ความร่ำรวย วันนี้ถ้าคุณถามว่ากุญแจเปิดประตูสู่ความร่ำรวยอยู่ตรงไหน คำตอบคือมันอยู่ในตัวของคุณเอง คุณไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน เพราะคุณมาอยู่ที่นี่เพื่อมีชีวิตที่มีความสุข เพื่อแสดงความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณสามารถดึงเอาศักยภาพทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากคลังสมบัติในตัวคุณ เพื่อชีวิตที่ร่ำรวยและรุ่งโรจน์ได้ เพียงแค่คุณจัดรูปร่างความคิดในตัวคุณ ชีวิตภายนอกก็จะตามมาเอง กุญแจสำหรับทุกคนคือความคิดของคุณเอง ความร่ำรวยอยู่รอบๆตัวคุณ แค่คุณต้องใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง ซึ่งก็คือจิตใต้สำนึกของคุณเอง ให้มันอยู่ในคลื่นความถี่ที่ถูกต้อง ซึ่งก็คือการทำสมาธิและการสื่อสารกับตัวเอง แล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ แต่ถ้าคุณยังมีความคับแค้นใจ ความกลัว ความล้มเหลว หรือความอิจฉาริษยาเข้ามาในจิตใจ ที่คุณกำลังตั้งมั่น มันจะเหมือนการเอากรดกับด่างมาผสมกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งจะต้องถูกลบล้างไปแน่นอน ดังนั้นคุณจะต้องหันความคิดให้เน้นหนักไปที่ความเจริญรุ่งเรือง เข้าให้ถึงจิตวิญญาณของตัวเอง และจงให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น และการทำสมาธิจะทำให้คุณเปิดเส้นทางที่ถูกต้องได้ กุญแจอีกดอกหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคือ การตัดสินใจ มันจะทำให้คุณเป็นนายเหนือชะตา และเป็นผู้บังคับโชคชะตาของคุณเอง การเลือกคือสิทธิพิเศษที่คุณได้รับ ทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมา คุณคือคนอนุญาตให้อะไรก็ได้เข้ามาในชีวิตของคุณ อยู่ที่คุณจะเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกความกังวลหรือความสุข ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณเลือกเสมอ จิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น ดังนั้นจงเลือกเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น นั่นก็คือ สุขภาพที่ดี ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ เพราะคุณมีอำนาจสูงสุดในโลกของคุณ เมื่อคุณออกคำสั่งและเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า จิตใต้สำนึกก็จะทำตามคุณ ดังนั้นจงเลือกอย่างชาญฉลาดและรอบคอบ จงจำไว้ว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะปกป้องคุณเสมอ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ การรับฟังการหยั่งรู้ภายใน หรือลางสังหรณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังเสียงภายใน คุณจะได้ยินและรู้สึกได้อย่างชัดเจน เมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไรสักอย่าง เครื่องบอกทางที่ดีที่สุดของคุณคือ ลางสังหรณ์จากจิตใต้สำนึก มันจะทำให้คุณแบ่งแยกความจริงกับความเท็จได้ แล้วคุณจะประหลาดใจจากคำแนะนำที่ได้รับ ลางสังหรณ์คือการหยั่งรู้หรือเสียงจากภายในที่มีความฉลาดและเข้าใจ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลใดๆ ซึ่งบางครั้งจะมาในลักษณะของคำเตือนที่คุณกำลังต้องการ ดังนั้นเมื่อคุณต้องตัดสินใจอะไร จงทำตามความรู้สึกแรก เพราะมันจะถูกต้องเสมอ และคุณจะต้องรับฟังและเชื่อใจว่าเสียงนี้คือการหยั่งรู้ เขาจะมาปกป้องคุณทั้งร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณ เพราะการหยั่งรู้ของจิตใต้สำนึกจะรับรู้ทุกอย่างทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ในขณะที่เราได้เรียนรู้วิธีทำงานของจิต และบังคับทิศทางของจิต เราก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของจิตได้เช่นกัน และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะเข้าใจก็คือ ไม่มีใครทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำ หรือรบกวนการใช้ชีวิตของคุณได้นอกจากตัวคุณเอง คนที่คิดและบังคับความคิดได้ก็คือคุณ ซึ่งคนอื่นทำให้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดในแง่ลบ หรือพฤติกรรมลบๆของคนรอบข้าง คุณสามารถต้านทานมันได้ โดยการสื่อสารกับตัวเองในแง่บวก มองทุกเรื่องเป็นการเรียนรู้และเติบโต และคิดวิเคราะห์ว่าทุกปัญหามาเพื่อบอกอะไรกับเรา ความกังวลหรือการตีโพยตีพายไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น แต่มันจะดึงคุณลงมากกว่าเดิม ดังนั้นจงเลือกสิ่งที่อยากให้เกิดเท่านั้น จงเริ่มจัดเวลาในการทำสมาธิ เพื่อเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณที่เต็มไปด้วยความรัก เชื่อใจตัวเอง อย่าเชื่อต่อการรับรู้ภายนอก แต่จงวางใจพลังอำนาจที่มีอยู่ภายใน ที่ปกครองร่างกายนี้ เฝ้าดูคุณ มันคือพลังอำนาจที่มองไม่เห็น แต่สามารถทำให้คุณเคลื่อนไหว ยืน เดิน พูดคุย และเปิดเผยทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ จงเพาะเมล็ดแห่งความรักและความมั่นใจลงไป แล้วความเจ็บปวดและขมขื่นจะถูกลบออกไป ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง คือเวลาก่อนนอน ที่คุณอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย คุณจะก้าวเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้อย่างง่ายดาย ความคิดใหม่ๆจะถูกบ่มเพาะเข้าไปในจิตส่วนลึก และพัฒนาตัวเอง แล้วเขาจะส่งวิธีที่ดีที่สุดที่จะนำความร่ำรวยมาสู่คุณ สุดท้ายให้คุณรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่เพื่อความสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อชนะ และอยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวง คุณอยู่เพื่อปลดปล่อยพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ข้างใน จงขอความช่วยเหลือจากความฉลาดในตัวคุณ และทำตามอย่างชัดเจน แล้วคุณจะมีความสุขอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่คุณคิดถึง สิ่งที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณกำลังเอาใจใส่ จิตใต้สำนึกของคุณจะทำการขยาย และเพิ่มจำนวนมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณทำได้ในขณะนี้เลย การเปลี่ยนแปลงความคิดในปัจจุบัน คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ทั้งหมดคุณมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว อดีตหรืออนาคตไม่สำคัญ อย่าปล่อยให้มันมาขโมยชีวิตของคุณไป จงทำเวลาณปัจจุบันให้มีแต่ความสุข ความยินดี ผลลัพธ์ในอดีตไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันเป็นแค่การแสดงให้เห็นความคิดในปัจจุบันของคุณเท่านั้น จงกำกับทิศทางของความคิดไปในทิศทางที่ถูกต้อง สอดคล้องกับความสนุกสนาน ความสุข ความรัก ความปรารถนาดีอย่างรู้ตัวและบ่อยที่สุด แล้วชีวิตคุณจะร่ำรวยและสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ครูบุ้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ